สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะวันนี้ช่างใหญ่ก็เช่นเคย มารีวิวนะครับปัตตาเลี่ยนตัดผมไร้สาย นะครับเจ้า Barber Brain Black Beat ทู นะครับรุ่น บี บี หนึ่งศูนย์แปด นะ นะลูกค้านะครับหรือว่าลูกศิษย์ เอฟ ซี สั่งเข้ามานะครับชื่อคุณอุไรวันนะครับจากกทมนี่เองนะครับ สั่งมาเมื่อเช้านี้นะโอนตังมาเรียบร้อยแล้ว สองพัน บาทนะ รวมรับคมและส่งเคอรี่นะครับเรียบร้อย เดี๋ยวช่างใหญ่จะมาทดสอบความคมนะเป็นหน้าที่ของ ทีมงานช่างใหญ่นะครับ ตรวจสอบว่าอุปกรณ์ครบไหมความคมผ่านไหมนะครับ ไม่ผ่านไม่ส่งออกไปให้ลูกศิษย์ใช้นะมันเสียเวลา เสียอารมณ์ นะครับเจ้าตัวนะครับ Barber Brain Black Beat ทู ตัวนี้เป็นรุ่นสีดำนะครับ ฟันเฟสสองชั้นขนาดแบตเตอรี่ นะครับเป็น ลิเธียมนะครับ ลิเธียมแบตเตอรี่ขนาดความจุ สองพันหกร้อย มิลลิแอมป์นะครับมอเตอร์ก็ หกพัน รอบต่อนาทีมี ก้านหูปรับคันโยกนะครับอยู่ สาม ระดับนะครับก็คือ ไม่ต้องการให้มันไถขาวเราก็ปรับถอยคันโยกออกมานะ นะครับแล้วก็ใบมีดก็จะเป็น micro T-blade นะครับ หก วัตต์นะผลิตที่จีนนั่นเองนะครับ ชาร์จไฟทั่วโลกนะไม่ว่าจะเป็นขนาดไฟหนึ่ง ร้อยโวลต์ถึงสองร้อยสี่สิบโวลต์นะครับ ได้รับความน่าเชื่อถือนะครับของช่าง barber นะครับจากประเทศอะไร อังกฤษอเมริกาญี่ปุ่นแล้วก็ประเทศไทยนะ มาดูในกล่องว่ามีอะไรบ้างนะครับ นะครับก็แกะกล่องออกมาเลยนะครับมาดูว่ามีอะไรบ้างนะ เจ้าปัตตาเลี่ยนก่อนเดี๋ยวดูก่อนนะครับเป็นอะไรบ้าง แกะคันโยกออกแกะ ฟันรองออกนะครับเขาเรียกว่าการกระแทกนะ นะครับ เปิดสวิตช์ดูนะครับ มอเตอร์นะครับแรง แน่นนะครับฟังแล้วแน่นสะท้านมือเลยนะครับแต่ไม่เสียงดังนะ นะครับไหม ใบมีดบาง ตรวจสอบความสมบูรณ์นะ ช่างใหญ่ตรวจสอบดูนะครับทุกตัวนะ ต้องพร้อมใช้งานเท่านั้นนะครับถึงจะส่งออกไปไม่พร้อมช่างใหญ่ไม่ไม่ส่งออกนะ นะครับ ในกล่องนะครับจะแถมหวีนะครับวันนี้เป็นหวีสีเทานะ ออกเป็น น้ำตาลนะครับ เป็นน้ำตาลนะเป็นหวีที่แถมมาจากโรงงานนะครับนะ แล้วก็มาดูเรื่องรองฟันนะว่าให้มากี่เบอร์นะครับพอเพียงไหมกับการ เอาไปตัดกันเองเอาไปฝึกเอาไปหัดเอาไปตัดให้คนที่เรารักนะครับ จะมีรองฟันนะครับมีเบอร์อะไร มีเบอร์ หนึ่งครับ เบอร์สอง เบอร์สามเบอร์สี่ เบอร์ห้าเบอร์หกนะครับ มีรองฟันครบนะ นะครับทีนี้เราก็มาดูว่า มีอะไรบ้างนะครับอยู่ในกล่องนะ ก็จะมีน้ำมัน เอาไว้หยอดนะหยอดใบมีดนะครับ หมุนออกมากรรไกรตัดโชะ หยอด หนึ่งหยดมุมด้านขวาตรงกลางด้านซ้ายถ้าเร่งด่วนลูดปื๊ดเลย แต่อย่าให้มันเยิ้มนะเช็ดออกเอาทิชชู่เช็ดเอาผ้าขนหนูเช็ดซับให้มันสะอาดนะ ให้ให้น้ำมันมันเคลือบเฉพาะใบมีดบนล่างนะ ประโยชน์ของการหยอดน้ำมันก็คือลดอุณหภูมิให้มันหล่อลื่น ให้การไถการตัด smooth ราบลื่น ลดอุณหภูมิ ความร้อน ของใบมีดนะครับ แล้วก็ปรับเป็นไงมั่งเปิด สถานะไฟโชว์ขึ้นสีเขียวนะครับ คันโยกปรับปกติไหม ปกติ แป๊กแป๊กแป๊ก นะครับ หนึ่งสองสาม สามระดับนะการันตีไถต่อเนื่องได้นะครับไม่เกินสามชั่วโมงนะ ตัดจนเหนื่อย ตัดจนเมื่อยนะกว่าแบตเตอรี่จะหมดนะครับ ถ้าเรามีรองฟันอ่ะงดการถอยคันโยกนะ นะครับเพราะว่าใบมีดความคมมันจะลดมันจะหายไวนะ แต่ถ้าเรา มืออาชีพเราก็ต้องถอยแป๊ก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 นะ มาดูนะครับรับประกันมอเตอร์หนึ่งปีเต็มนะครับมีใบรับประกัน คู่มือนะครับเห็นไหม คู่มือก็เป็นภาษาไทยนะ ต้องชื่นชมเฮียตือนะครับผู้บริหารของบริษัทพันวดี จำกัดนะเขตทวีวัฒนาที่ สั่งนำเข้าผลิตจำหน่าย นะครับ ไม่เข้าใจตรงไหนโทรศัพท์มาสอบถามกับทีมงานช่างใหญ่นะ คู่มือภาษาไทยนะ เห็นไหม เจ๋วไหมบริษัทนี้ เยี่ยมยอดมากเลย มีแปรงปัดเศษผมมาด้วยอันหนึ่ง ปัดปัดกวาดนะ บางคนถามว่าไม้กวาดบ้านหรือเปล่าไม่ใช่ไม้กวาดนะ แปรงแปรงปัดเศษผมที่ใบมีดนะเห็นไหมให้มันสะอาด แล้วค่อยหยอดน้ำมันนะครับเก็บไว้นะ นะครับชาร์จให้เต็มนะครับ ชาร์จทิ้งไปเลยสองชั่วโมงนะ แล้วก็ตอนชาร์จสถานะไฟแดงสีแดงนะครับ แล้วก็ชาร์จเต็มก็ไฟจะดับลงไป ลงรายละเอียดเลยสองส่วนเป็นส่วนของบริษัทก็ส่งกลับบริษัทนะ นะครับแล้วก็ส่วนที่สองก็เราเก็บไว้นะรับประกันมอเตอร์หนึ่งปีเต็มนะครับมีอุปกรณ์ อะไหล่ทุกชิ้นนะครับให้พวกเราได้ สับเปลี่ยนนะครับให้เราได้เปลี่ยนนะมีศูนย์บริการ ครับอะไหล่ทุกชิ้นนะครับมีหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ทดสอบสายชาร์จ ว่า มันชาร์จไฟเข้าหรือเปล่า นะครับก็เสียบปึ๊บ เห็นสองขีดใช่ไหมสองสามขีดนะอยู่นี่เห็นไหมนี่เห็นไหม สามขีดอยู่ข้างข้างข้างบนนะ แล้วก็เขี้ยวมันอยู่นี่เห็นไหมร่องอยู่นี่ มันตรงกันนะครับ ดันเข้าไปตรงๆนะดันเข้าไปตรงๆดันเข้าไปปึ๊บ ดันเข้าไปตรงๆนะ นะสถานะไฟโชว์คือไฟชาร์จปกตินะ ไฟโชว์สีอะไรสีแดงนะเปิดดิ นี่ สถานะไฟชาร์จเข้าเราจะตัดไปด้วยชาร์จไปด้วยก็ได้นะ ในกรณีที่แบตเตอรี่หมดคามือนะครับ โอเค ชาร์จเต็มไฟก็ดับ ไฟเต็มก็ดึงออกดึงตรงๆดึงดึงดึงตรงๆนะดึงตรงห้ามงัดขึ้นงัดลงครับห้ามนะ ห้ามเด็ดขาดเดี๋ยวขั้วมันหักนะ เดี๋ยว สายไฟมันหักนั่นเองครับจนถึงเวลาที่จะทดสอบแล้ว ทดสอบความคมมุมด้านขวา ตรงกลางแล้วก็ด้านซ้ายโอเคหวานเจี๊ยบ ตรงไหนอีก เอาผมหนาๆดิ มา ผมมานะครับโอเคผ่านแล้ว ร้านกำเนิดซาลอนตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธินห้าสิบสองตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญเขตสายไหมกทม นะครับก็ จำหน่ายนะครับ ปัตตาเลี่ยนตัดผมไร้สายหลายแบรนด์หลายยี่ห้อนะยี่ห้อนี้นะครับช่างใหญ่ก็ ส่งออกทุกวันขายทุกวันนะ แล้วก็เป็นตัวแทนรับส่งพัสดุเคอรี่ด้วยนะครับ ก็เพื่อต้องการให้พัสดุ นะครับทุกออเดอร์ถึงมือผู้บริโภคถึงมือพี่น้องประชาชนเร็วที่สุด นะครับ รหัสร้าน กำเนิดซาลอนนะครับหรือว่าตัวแทน รับส่งพัสดุเคอรี่ แปดสี่สี่ห้านะครับ ให้ท่านเข้าไปเช็คในระบบเว็บไซต์ของเคอรี่ได้ว่าร้านกำเนิดซาลอนมีตัวตนจริงไหมนะครับบัญชีของช่างใหญ่นะครับจะเป็น ธนาคารกสิกรไทยนะครับ เกษมนามต้นทองนะครับชื่อจริงนะบางท่านก็บอกอ้าวทำไมไม่ชื่อช่างใหญ่อะ ทำไม เบอร์ชื่อบัญชีทำไมต้องชื่อเกษม ทำไมไม่ชื่อช่างใหญ่กำเนิดหรือว่าช่างใหญ่เพชรมหาชน อันนั้นก็คือชื่อในวงการในฉายาเฉยๆใน วงการช่างนะครับ แต่ถ้าชื่อจริงก็จะมีเฉพาะ ลูกค้าที่เคยสั่งซื้อมาก่อนหรือว่า เป็นลูกค้าที่ ยังไม่เคยรู้นะครับว่าช่างใหญ่ชื่ออะไรนะครับช่างใหญ่ก็จะ ไม่ค่อยเปิด ให้สาธารณชนรับทราบนะเพราะว่ามันอันตรายสำหรับ การค้าขายนะนะครับช่างใหญ่จะให้เฉพาะคนที่สั่งซื้อเข้ามานะ เราจะส่ง รายละเอียดให้ทาง Inbox Messenger ไลน์ แอด ไลน์ Official นะครับแล้วก็ ทางโทรศัพท์ทำนั้นนะครับแล้วก็ ช่างใหญ่ก็ เปิดร้านมา ยี่สิบห้า ปีแล้วนะ นะครับ แต่อยู่ในวงการมา สามสิบ กว่าปีนะครับ ช่องทางการสั่งซื้อสั่งซื้อนะครับ สินค้า ทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อนะครับ ก็จะเป็น ทักรายละเอียดเข้ามาได้ ทักข้อความมาได้นะครับ ที่ แฟนเพจกำเนิดซาลอนเป็น Facebook นะ และอีกช่องทางนึงก็จะเป็น ไลน์ แอดนะครับ พิมพ์คำว่า at sign ครับ K A S E M ครับเป็นชื่อของช่างใหญ่ หรือจะนะครับใจร้อนใจด่วนครับโทรศัพท์มาเลย บอกชื่อที่อยู่ การจัดส่งให้เรียบร้อย ทีมงานช่างใหญ่ก็รอรับโทรศัพท์นะครับ แล้วก็โอนเงินเข้ามานะครับ สองพัน บาท รวมลับคมอย่างดีและส่งเคอรี่นะ ช่างใหญ่ก็จะรีบนะครับจัดส่ง เรียกรถมารับ จัดส่งให้ด่วนทุกออเดอร์นะครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณนะครับสำหรับความ ไว้วางใจนะครับที่มอบให้ช่างใหญ่นะ ช่างใหญ่ก็จะดูแลนะครับ บริการหลังการขายต่อไปด้วย ไม่ใช่เฉพาะในรับประกันนะหมดประกันทางยาทีมงานช่างใหญ่ก็ดูแล ไม่ว่าจะเป็นการลับคมนะครับ การบริการหลังการขาย บริการซ่อมบำรุงนะครับ ก็ขอให้พี่น้องประชาชนใช้ปัตตาเลี่ยนไปด้วย ความสบายใจนะ มีปัญหาอะไรก็โทรมาปรึกษากันนะครับ วันนี้ลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่างใหญ่อัปโหลดขึ้นทุกวัน นะครับ แล้วก็บางท่านก็ถามว่ามาดูใกล้หน่อยตากล้อง เนี่ยไอ้นี่มันคืออะไรเนี่ย ก้านคันโยกนะ ถ้าเราต้องการให้ไถให้เกลี้ยงๆนะ สะอาดสะอาด เราก็ยกคันโยกขึ้นสุดนะ ถ้าถอยเนี่ยมาแป๊ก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 เขาเรียกว่า ศูนย์จุดห้า นะ นะครับ จะทำให้มันมีตอผมนะครับ ความยาวไม่เกินเท่าไหร่ หนึ่ง จุดห้า มิลลิเมตรนะ มันจะมีตอเล็กๆเขียวๆหน่อยนะครับ นะครับ ถ้าปัตตาเลี่ยนไม่คม ไม่แรงนะครับ ห้ามไปตวัดนะไอ้ ศูนย์จุดห้า มันจะดึงหัว ปัตตาเลี่ยนต้องแรงและคมนะครับ แรงหมายความว่าแบตเตอรี่ต้องเต็มนะครับ นะ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ด้วย กดแชร์ด้วย ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย